สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตำน้ำพริก ขนมจีนน้ำเงี้ยวกันนะคะ วันนี้มาโขลกน้ำพริกอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้มาแกงให้ดูนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงออกจะเยอะหน่อยค่ะ มีกะปิ มีเกลือค่ะ เอาลงก่อน แล้วก็มีเม็ดผักชี รากผักชี เอาลงก่อนนะคะ เยอะ เยอะจัด แล้วก็พริกค่ะ พริกแห้ง อันนี้ใช้พริกขี้หนูจินดานะคะ จะเผ็ดหน่อย แล้วก็จะมีตะไคร้ ตะไคร้นี่จะเยอะหน่อยนะคะ กับหอมแดง หอมแดงก็จะเยอะกว่ากระเทียมนะคะ น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ยจะไม่เน้นใส่กระเทียมเยอะ อันนี้กระเทียม มันเยอะตรงนี้ดูตรงนี้เพราะว่าเราจะแบ่งนะคะ แบ่งครึ่งกระเทียมที่มีกลีบเนี่ย อันนี้มันเป็นกระเทียม ไทยเราอะค่ะ เล็กๆเนี่ย อันนี้จะเอาโขลกแล้วก็ไปเจียว จะไม่เอาเปลือกออกนะคะ จะเอาเนี่ยค่ะที่มันติดติดกับเนื้อเนี่ยมันจะได้หอม ข่าค่ะ แล้วก็จะมี ขิงนิดหน่อย แล้วก็จะมีถั่วเน่าค่ะ ถั่วเน่าเนี้ยเอาไปปิ้งนะคะ มาค่ะ เรามาโขลก เรามาโขลกเม็ดผักชีกันนะคะ เม็ดผักชีก็เหมือนกันค่ะ ใส่เยอะหน่อย เพราะเราโขลกเม็ดผักชีให้ละเอียดก่อนนะคะ ค่อยใส่รากผักชี ใส่ตะไคร้ลงไปโขลกค่ะ จากนั้นใส่ข่าไปค่ะ ใส่ข่ากับขิง ตำข่าตำ จากนั้นก็ใส่พริกนะคะ พริกเนี่ยใส่ตามชอบใจนะคะใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย ครกมันเล็กไปแล้วค่ะขอแบ่งกัน ใส่เกลือเลยนะคะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่ใส่หมดเลย แบ่งนิดหน่อย หกเลอะเทอะเลยตำน้ำพริก จากนั้นก็ใส่ นี่ค่ะใส่กระเทียมกระเทียมไม่ต้องใส่มาก อันนี้เราเหลือไว้เจียวเอาไว้โขลกนี่เอาไว้เหลือไว้เอาโขลกเจียว เอาเจียวไว้โรยหน้า น้ำขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป อันนี้เป็นของอันนี้นะคะเทหมดเลย แบ่งครึ่ง โขลกค่ะ โขลกน้ำพริกจะกระเด็นกระดอนหน่อยนะ ค่อยๆโขลกนะ ใส่จะเน้น หอมแดง กับพวก ตะไคร้อะค่ะแล้วก็เม็ดผักชี โขลกน้ำพริกนี่ ยอมรับเลยนะ เป็นอะไรที่เมื่อยมาก มาค่ะโขลกต่อ มาเป็นกำลังใจให้นะคะนั่งโขลกไปพักไป ทำแกงน้ำพริกแกงเนี่ยมันต้องโขลกค่ะไม่โขลกมัน บอกจะไม่อร่อย พวกน้ำมันหอมระเหยพวกอของพวกหอมพวกกระเทียมอะไรพวกนี้นะคะ มันจะออกถ้าโขลกน้ำพริกโขลก มาค่ะ ถั่วเน่า บีถั่วเน่าใส่ อันนี้ใส่แผ่นลงเลยนะคะ อีก อีกครึ่งนึงเป็นของอันนี้ ถั่วเน่าเนี่ยบางทีถ้าซื้อเจ้าที่เราไม่เคย ไม่เคยซื้อเขาประจำนะคะ บางเจ้าก็ไม่อร่อยเลย เอามาปิ้งไฟแล้วมันไม่หอม เหมือนกับเขา อืม เนาะ แป้งทำอะไรอย่างเงี้ย ใช้แป้งไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ถั่วเน่าจริงๆ ถั่วเน่าแล้วก่อนที่เขาจะมาทำนี่เขาต้องหมักก่อนนะคะ ถั่วเหลืองที่เขาจะมาทำเป็นถั่วเน่าเนี่ย เอาไปหมัก เอาไปหมักแล้วเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวเขาอ่ะ พอเอามาทำเป็นถั่วเน่าแผ่น อย่างก็จะหอมมากเลย เขาใช้ถั่วเหลืองจริงๆ เดี๋ยวนี้ไปซื้อบางเจ้าเนี่ย พอมาปิ้งไฟเนี่ยรู้ได้ทันทีเลยค่ะว่ามันไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ถั่วเหลือง เหมือนกับเขาเอาผสมแป้ง หรือว่า หรือว่า <coughs> ไม่ได้ผ่านการหมักอย่างนี้ค่ะ พอกันค่ะ ตำน้ำพริกกระเด็นกระดอนไปหมดเลย วันนี้มันเยอะมันก็เลย อืม ล้าเนาะ มาค่ะ อันนี้ขอถั่วเน่าลงก่อนก็แล้วกัน ตากไว้นาน เอ้ย ไม่ใช่ พิง พิงไฟไว้นาน นี่ค่ะ ก่อนจะมาถัดตำเนี่ย ต้องเอามาผิงไฟก่อน ก่อนจะมาทำจะได้หอม โอเคค่ะ จัดการ ในสิ่งที่เหลือ ลงไปรวมกัน พอได้ พอได้ มาค่ะ มาช่วยกันลุ้น ช่วยกันตำให้กำลังใจคนตำ ให้กำลังใจคนโขก โอ้ย เหนื่อย โขกพริก โขกน้ำพริก พริกหลายตลบกว่าจะได้ครกหนึ่ง มาช่วยเป็นกำลังใจ มีมีคนเขาบอกว่า เอ๊ะทำกับข้าว คลุกน้ำพริกก็ต้องพูดไปด้วย ถ้าไม่พูดเหมือนกับ อืม เห็นแต่ครก ได้ยินเสียงแต่ครกตำตำตำ บางทีตำไปพูดไปก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงครก เสียงครกดังกว่าเสียง คน คนตำ ขอตัดก่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวแบตจะหมด มาค่ะ เอาอันนี้ลงใหม่ ยังโขลกไม่ละเอียด เมื่อยมากเลย เอา มีกะปินะคะ ยังไม่ได้ใส่ อันนี้ลงโขลกใหม่ ยังโขลกไม่ละเอียด จากนั้นเอามาโขลกรวมกัน ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน โครกเล็กละ จากนั้นใส่กะปิค่ะ อันนี้ ถ้าจะแกงก็ต้องไปเพิ่มอีกนะคะเนี่ยกะปิเนี่ย โอเคค่ะ เรียบร้อย